กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้กับผม เอ็ม ไอ พี โอ ดี ที เอส Gamer วันนี้ผมจะมาสอน จุด ที เอ็น ที ใต้น้ำนะเหมือนหรือว่าจุดระเบิดใต้น้ำนะครับ ครับ ตอนแรกนะครับ จุดนะครับมันจะไม่ได้นะครับ ดูครับมันจะจุดไม่ได้เลยนะครับมันจะไม่เรียบ ให้คุณนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณมองไม่เห็นนะครับ ผมจะกินน้ำยา ให้นะครับ นี่ครับให้วางทรายนะครับ หรือว่าสามบล็อกนี้ครับบล็อกไหนก็ได้นะครับแล้วก็จุดนะครับ แบบนี้ครับ ปุ่ม แบบนี้ครับแล้วก็มาครับปุ๊บ จุดครับ นี่นะครับก็ นี่ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ที่ channel ผมนะครับ มีผู้ติดตามนะครับ ประมาณหกสิบกว่าคนแล้วนะครับก็ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ